One, two, three, come on!
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซียนกายเหมือนเดิมนะครับ วันว่างสุดๆเลยครับวันนี้ ว่าจะมาหาหว่านแหสระเสี่ยกายเนี่ยครับ ข้างกระท่อมครับ นี่แหละครับ หมายที่เราจะมาหว่านแหวันนี้ครับ กินข้าวเที่ยงกันครับที่กระท่อมเซียนกายครับ ไปครับลุยครับลุย
One, two, three, come on!
มาดูผลงานเราเมื่อกี้นะครับ ติดแต่ปลากระดีครับ ได้ปลาดุกมา 2-3 ตัวครับ นี่ครับ พอได้เผาอยู่ครับวันนี้ พอได้อยู่ครับแหแรก เดี๋ยวปลดปลาเสร็จว่าจะลองอีกสักแหนึงครับ ยังไม่ได้ปลาช่อนสักตัวเลยครับ ปลากระดีครับ เห็นปลากระดีอย่างนี้อยากก้อยปลากระดีทันทีเลยครับ เปลี่ยนเจ้าหรอนี่มาก้อยที่นั่นเนี่ยไก่ ไม่หรอเมื่อกี้ สระเซียนกายปลาดุกเยอะมากเลยครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ อะตูจะไปจับยาอย่าเป็นโซเป็นได
ដាក់ទឹកដាក់ទឹកអន្តរាយ
เอออะไร
លូត
แหได้ครับ พอได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเรามาลุยแหที่สองต่อเลยนะครับ เนี่ยครับว่าจะเอาตรงมุมเนี่ยแหละครับ
ฟังมองปากกรุเหรอ เออ มัวไหม
มาเด้อครับปลาดุกย่าง ผลงานเราเมื่อกี้ครับ พอได้ย่างกินข้าวเที่ยงอยู่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลากระดีที่ติดแหมานะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวเอาไปก้อยดูครับ ตอนนี้ปลาย่างเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ว้าวสีสันสวยมากเลยครับ หมักแค่เกลือครับย่าง แค่เกลือก็หอมหนักหนาแล้วครับ ช่างเอฟกับช่างลิฟมาทีหลังนะครับ กลัวปลาไม่พอเลยหวานไป มีแต่ระดับเซียนทั้งนั้นครับ สงสัยเหรอ เมนูดุกย่างครับ กินข้าวอยู่ทุ่งนาครับวันนี้ สรุปว่าแห้วครับ
มาเด้อมาเด้อ
<laughs>
อ่านทุกอย่าง
มาเด้อครับพี่น้อง เซียนกายครับ ช่างลิฟก็มาช่างเอฟครับเมื่อกี้ก็แห้วครับโอ้โห มากะจะหาปลาเพิ่มซะหน่อยไม่ได้เลย มาครับลุยครับลุย
ไรกับเทสาเสียบสุดเลย
ปลากระดี
บอกเขาเลี้ยงแต่ปลากระดีเลยครับ
<laughs> ยับ
อืม เขาทำเคี้ยวโต นี่มาเรื่องเลย
เสียรสชาติได้ไง มาเด้อครับกินข้าวด้วยกัน
ใช่บอนี้หรือเปล่าเนี่ย
บ่อเดียวกันหรือเปล่า ปลาดุกครับปลาดุก
เหมือน
เสมออะไรก็ปรับไก่แล้วเสมอ
น่ะ
มันช้อน
เต้เวียมปุลเต้
มาเลย รู้ ไม่เด้งก็อุ้ย
เราจะมัง
สว่างอย่างไม่เนาะเนาะเด้หรอ
เต้ยัง
ก็จะกัดโอ้ยเอ้ย
เจ๊ไปต้องเมื่อสองอุ้ย หรือว่าเล่นนี่เหรอนี่ก็เคลียร์ไปแล้ว
เกมเรื่องทำจ้าของนี่เด้
คลายเงิน
น่าจะมีส้มตำสักจานนะครับ
อยากด่าหมู ด่าหมูเจ็บบอกมัน เด็กๆเนี่ย ลองดูเหลือง
ทอมลุงกายครับสายบันเทิงครับ ลิบสบานได้ลิบ
เดี๋ยว
ได้แล้ว
เอ๊ะ สีเต็มหมด
เฮ้ย
เอ๊ะสีเต็มหมด เจ้าอุ่นชอบสีเหลือง
นี่ขนาด ដាក់បាយមកហើយនេះមិនទាន់ដាក់នេះណា
nó mang bài mang tiêu
ที่ต้องจาน
nó mang cái tiêu
อร่อยฮะอร่อย
เอฟไม่ได้กินข้าว3 วันแล้วครับ กินแต่เหล้าครับอ้วกอย่างเดียวพร้อมหมดแล้วครับออกจากทหารมา
เกินอาหาร
บังอยู่นะบาตรกับเปียนยทุเตอ
เรียบ
สบานเนี่ย
ขาดซะได้ปะ ขาดซะซอบบ่นี้
ដាក់แมวก็แน่เหรอ
ก็ได้แต่ความสุขของเด็กมันนอกเนาะเอฟ ข้าวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ปลาไทยจาน
ธรรมดาเอฟโซดาบาย
ขนาดยังไม่ อยากกินข้าวมาแล้วนะเนี่ย ข้าวหมดแล้ว
เกลี้ยงครับเกลี้ยง หมดไวปานปอบลงเลยครับ
เดี๋ยวเราละ ข้างตู้ยูเดี๋ยวพี่นะ นี่ไงเดี๋ยวคนไอ้
เริ่มเดินให้ย่อยแล้วครับแต่ละคน ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แตก